สวัสดีครับผม A&N Channel ครับ ทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับในส่วนหัวข้อของร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับที่ผมกำลังทำการรีโนเวทอยู่นะครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับมีหัวข้อนะครับมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับในส่วนของที่ทางบริษัทถูกดีมีมาตรฐานเนี่ยครับบริษัททีดีตะวันแดงเนี่ย ได้ทำการมีออกหนังสือชี้แจงนะครับมาขอยกเลิกสัญญาร้านพาร์ทเนอร์นะครับที่ทำผิดกฎนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับที่จะไปฟังเรื่องราวอะไรต่างๆแบบนี้นะครับขออนุญาตนะครับไปอัปเดตร้านของผมนะครับซึ่งจะ รีโนเวทแล้วประมาณ 70-80% นะครับทุกคนก็ ผมนะครับ ทำการตอนนี้คือมีการทำฝ้าเสร็จแล้วมีการทาสีไปบางส่วนนะครับทุกคนแล้วก็ ทำติดไฟฟ้าติดพัดลมนะครับ ปูกระเบื้องนะครับก็คือในส่วนของปูกระเบื้องในวันที่ผมไปถ่ายเนี่ยก็คือ ไปถ่ายวิดีโอนี้นะครับก็คือตอนนั้นเขาเพิ่งเริ่มปูกระเบื้องณวันนี้นะครับก็ คือน่าจะเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าเป็นคลิปเดิมนะครับเป็นที่ผมถ่ายเก็บไว้นะครับณเวลานี้ณวันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับทุกคนในส่วนของการปูกระเบื้องแล้วอะไรต่างๆการติดไฟอะไรต่างๆนะครับตามแบบแปลนนะครับ แบบแปลนสมบูรณ์นะครับที่ทางถูกดี เขา ได้ มีการออกแบบให้เรานะครับแล้วก็ ในส่วนของการติดตั้งระบบอะไรต่างๆตอนนี้กล้องวงจรปิดนะครับยังไม่ไปติดนะครับ ก็ซื้ออุปกรณ์อยู่นะครับผมในส่วนของการติดกล้องวงจรปิดก็คือเป็นประเด็นผมก็งงอยู่เหมือนกันคือคนที่ทำแรกๆเนี่ยก็คือทางถูกดีเนี่ยเขาจะติดกล้องวงจรปิดให้แต่ว่าหลังจากที่ พาร์ทเนอร์ที่เซ็นสัญญาหลังจากวันที่13สิงหาเป็นต้นมานะครับท่านไหนที่จะมาเข้าร่วมในภายหลังเนาะ ก็คือคุณต้องติดนะครับกล้องวงจรปิดเองคืออุปกรณ์นะครับถูกดีให้มาบางส่วนนะครับแต่อีกบางส่วนก็คือคุณต้องจ้างช่างติดช่างมาประเมินราคาติดแล้วก็ซื้อให้เรานะซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็ระหว่างนี้ก็จะมีการส่งมอบร้านนะครับโดยการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมจะ อัพคลิปนะครับการส่งมอบร้านให้ทุกคนได้ชมอีกรอบนึงนะครับแล้วก็วันที่8ที่จะถึงนี้นะครับก็ผมก็จะได้ไปเรียนรู้ระบบการใช้การทำร้านแล้วก็น่าจะเป็นการใช้เครื่อง POS นะครับการเครื่องคิดเงินอัตโนมัตินั่นแหละครับผม <coughs> ก็ขอมาอัปเดตนะครับก็คือ ไว้ประมาณนี้นะครับร้านผมเดี๋ยวเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกรอบนึงว่าร้านเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับหน้าตาเป็นยังไงร้านผมเป็นยังไงนะครับสีอะไรต่างๆคือสีภายในก็คือเป็นสีขาวของเขานะครับสีภายนอกคือเราจะกำหนดยังไงก็ได้ผมก็เลยปิ๊งแบบก็คือเขาเป็นขาวแดงเราก็เอาขาวแดงเหมือนเขาแต่มันผมคิดว่ามันสวยดีนะก็เลยก็คือเอาขาวแล้วก็แดงเป็นฐานนะครับฐานด้านล่างเป็นกันเปื้อนนะครับเป็นสีแดงกันเปื้อนนะครับผมก็ ติดโครงป้ายอะไรไว้ให้เขาเรียบร้อยนะครับ แล้วจะมีเจ้าหน้าที่นะครับในเรื่องของป้ายนะครับจะมีเจ้าหน้าที่มาติดให้เรานะครับผมป้ายที่เป็นถูกดีมีมาตรฐานแล้วก็มีชื่อเราพ่วงมานะครับ ต่อมาครับผมเรามาดูในส่วนของจดหมายนะครับหนังสือชี้แจงนะครับจากทีดีตะวันแดงจำกัดนะครับลงวันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมาเร็วๆนี้เองครับทุกคนนะครับก็ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ ที่มานะครับของครอบครัวนะครับถูกดีมีมาตรฐานนะครับในวงเล็บติดๆนะครับก็คือกลุ่มFacebook นะครับ ถ้าผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะครับว่าผมจำชื่อได้บ้างไม่ได้เดี๋ยวผมแคป มาให้แล้วก็ขึ้น มาให้นะครับ ทุกคนที่สนใจก็สามารถเข้าไปติดตามเพจพี่เขาได้นะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพจพี่เขาด้วยเลยนะครับผมก็ได้ข้อมูลดีๆจากพี่เข้ามาด้วยอีกทีหนึ่งนะครับผมจะมาเล่าให้เผื่อบางท่านที่ยังไม่เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังนะครับเป็นหนังสือชี้แจงตอนนี้มีเนื้อหามีเนื้อความว่านะครับ ด้วยมีร้านค้าแห่งหนึ่งนะครับตั้งอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสร้างข่าวเท็จโจมตีบริษัททางสื่อโซเชียลมาโดยตลอดและพยายามเรียกร้องให้บริษัทส่งสินค้าให้จำนวนมากๆต่อมาเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2564 พนักงานแผนกตรวจนับสินค้าของบริษัทได้เข้าตรวจนับสินค้าตามรอบปกติที่ร้านค้าดังกล่าว นะครับพบสินค้าขาดหายมากเกือบนะครับถึงเกือบนะครับ 200,000 บาท เทียบกับราคาเกินกว่า 1 คัน รถขนส่ง ซึ่งไม่มีกรณีสินค้าสูญหายจากการขายของทั่วไปหรือการหลงลืมบันทึกในการขายเครื่อง POS นะครับยิงสแกนนั่นเองนะครับผมและเจ้าของร้านดังกล่าวลงลายมือชื่อยอมรับด้วยนะครับยอมรับว่าสินค้าในร้านขาดหายไปจริงตามจำนวนดังกล่าวนะครับ และ บริษัทนะครับทวงถาม ก็คือให้ชำระเงินในส่วนที่มันขาดหายไปนะคืนนะครับร้านค้าดังกล่าวก็ไม่ยอมชำระนะครับให้แก่บริษัท บริษัทจึงได้สั่งปิดเครื่อง POS นะครับเพื่อห้ามไม่ให้นำสินค้าออกมาขายอีกนะครับต่อมาเมื่อบริษัทเข้าตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวันที่ 1 ตุลา 2564 ที่ผ่านมา กลับพบว่าสินค้าสูญหาย ขึ้นไปอีกนะครับมากกว่า ถึงมูลค่ามากกว่าถึง 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับโดยเจ้าของร้านนะครับได้ลงลายมือชื่อยอมรับอีกเหมือนเดิมว่าจำนวนสินค้าที่ขาดหายไปเนี่ย ก็ใช่ที่คือยอมรับว่ามันหายไปจริงนะครับก็คือเซ็นยอมรับด้วย พฤติการดังกล่าวนะครับเป็นการยักยอกเอาสินค้าของบริษัทออกไปจากร้านโดยไม่ผ่านการบันทึกการขายในเครื่อง POS รวมมูลค่าสินค้านะครับสูญหายทั้งสิ้นเกือบ 500,000 บาทเลยครับทุกคนนะครับเป็นยอดเงินที่สูงมากนะครับผม เมื่อร้านค้าดังกล่าวนะครับทุจริตต่อบริษัทนะครับและกระทำผิดซ้ำๆบริษัทจึงขอยกเลิกสัญญากับร้านค้าดังกล่าวและทวงถามให้ชำระหนี้ ร้านค้ายังคง ก็คือร้านค้าเนี่ยไม่ยอมดื้อดึงไม่ยอมชำระหนี้นะครับบริษัทไม่มีทางเลือกอื่นใดอีกจำเป็นต้องแจ้งความดำเนินคดี ในข้อหายักยอกทรัพย์นั่นเองนะครับทุกคนต่อมาร้านค้าดังกล่าวนะครับกลับไปข่มขู่บริษัท ว่าจะรวบรวมร้านค้าอื่นๆมาป่วนบริษัทและมาโพสต์ข้อความอันเป็นเท็จนะครับอันจะทำให้ ร้านค้าและประชาชนที่ยังไม่เข้าร่วมนี่เข้าใจผิดนะครับก่อให้เกิดความเสียหายแก่บริษัทตามมานะครับผมดังนั้นบริษัทจึงจำเป็นต้องดำเนินคดีทั้งทางแพ่งแล้วก็อาญานะครับทุกคนนะครับผม จนถึงที่สุดนะครับกับร้านค้าดังกล่าวนี้นะครับและขอให้บุคคลอื่นนะครับอย่าหลงเชื่อข้อ กล่าวอ้างข้อเท็จ และอย่าตกเป็นเครื่องมือของผู้กระทำการที่ไม่สุจริตดังกล่าวนะครับ ลงนามโดยบริษัททีดีตะวันแดงจำกัด 1 พฤศจิกายน 2564 ครับผม โอ้โหทุกคนครับ ผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมากไปนะเงิน 500,000 ที่ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับพี่เขานะกับพี่ partner คนนั้นนะครับว่าทำไมถึงมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับก็คือรู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ใช่ของเราอะสินค้าที่เขามาลงให้มันเป็นของถูกดีนะครับเป็นของทีดีตะวันแดง เขามาให้เราขายเพื่อแบ่งกำไรกันก็คือตามที่เราเข้าใจหลายๆคนที่เข้ามาร่วมก็คือเข้าใจนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรนะครับทำให้พี่เขาถึงทำ พฤติกรรมแบบนั้นออกไปนะครับซึ่งโอ้โหผมมองว่ามันเป็นการสูญเสียอนาคตทางการไอ้นี่เลยนะทุกคนผมไม่รู้ว่าจะใช้คำพูดว่าไงก็คือถ้ามีการดำเนินคดีนะครับเราก็ต้องเป็น แน่นอนเราต้องขึ้นศาลนะทุกคนมันเสียชื่อเราเสียชื่อเสียงเสียประวัติอะไรต่างๆในหลายๆอย่างเลยหลายๆด้านเลยในการเราจะทำธุรกรรมอะไรต่างๆเราก็จะมีประวัติด่างพร้อยแล้วนะทุกคนนะครับ ผมว่า ก็ไม่รู้ว่าพี่เขามีเหตุผลอะไรนะเขาอาจจะมีเหตุผลจำเป็นของเขาที่เขาทำแบบนั้นนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับเราไม่รู้เห็นแค่หนังสือที่ทางทีดีตะวันแดงเนี่ยชี้แจงออกมาเฉยๆนะครับทุกคนนะครับผมก็ ในการทำอะไรอย่างต่างๆนะครับก็คือความซื่อสัตย์นะครับเป็นสิ่งที่ ยึดถือควรจะยึดถือนะครับผมเพราะว่าเราสุจริตใจต่อการซื่อสัตย์ต่อการดำเนินธุรกิจนะครับทุกธุรกิจเลยนะครับก็จะราบรื่นราบเรียบนะครับเราก็จะ ง่ายนะครับต่อการทำงานด้วยนะครับผมถ้าเกิดเราต้องมีโอกาสนะครับที่มาเป็น partner หรือว่าไปร่วมไปทำอะไรกับอะไรต่างๆนะครับที่นอกเหนือที่เราทำเองนะทุกคนเนาะก็ยึดหลักสุจริตนะครับสุจริตใจต่อกันอย่างยิ่งนะครับผมในการที่ทำธุรกิจถึงจะไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะครับผมก็ ในส่วนตัวผมนะครับผมจะเปิดนะครับร้านผมจะเปิดวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าตั้งแต่ลงสินค้าเลยนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้นำนะครับ ข่าวสารนะครับที่เกี่ยวกับในเรื่องของการทำร้านเป็น partner กับร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับ ให้ทุกคนที่ เป็น partner อยู่แล้วหรือว่าเป็นคนที่กำลังสนใจที่จะเข้ามาร่วมกับเป็น partner กับถูกดีมีมาตรฐานได้รับฟังกันนะครับสำหรับที่ท่านที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะครับอาจจะยังไม่เห็นนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับนำข้อมูลนะครับจากในกลุ่มนะครับครอบครัวถูกดีมีมาตรฐานนะครับในวงเล็บติดๆนะครับมา ให้ทุกคนนะครับได้รับฟังรับรู้กันนะครับผมครับผมสำหรับข้อมูลในวันนี้ถ้าเป็นประโยชน์นะครับถ้าชอบนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง A&N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย